คุณจะรู้สึกอย่างไร ถ้าหากว่าในตอนที่คุณกำลังเดินคนเดียวในเวลาค่ำคืน จู่ๆ ก็มีใครก็ไม่รู้มาดึงแขนเสื้อ และพอคุณหันไปก็ไม่มีใครเลย คนญี่ปุ่นนะครับเขาเชื่อกันว่าถ้าหากว่าเราเดินคนเดียวในเวลาค่ำคืน และจู่ๆก็รู้สึกว่าเหมือนมีใครสักคนเนี่ยมาดึงแขนเสื้อเราจากข้างหลัง และยิ่งถ้าเราไม่สนใจก็จะถูกดึงหนักกว่าเดิม หรือถ้าหากว่าหันไปก็จะไม่มีใครอยู่ด้านหลัง เขาเชื่อกันว่าเป็นฝีมือของโซเดฮิกิโคโซหรือว่าเด็กชายดึงแขนเสื้อ โดยโซเดฮิกิโคโซนะครับเป็นโยไคหรือว่าปีศาจของญี่ปุ่นนะครับที่คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเชื่อกันว่าโซเดฮิกิโคโซเนี่ยมีความสุขกับการที่ได้เล่นสนุกกับคนอย่างนี้นะครับอย่างนี้ที่ว่าก็คือการเข้าไปข้างหลังแล้วก็ดึงแขนเสื้อเล่น และถ้าหากว่ามีใครนะครับหันไปข้างหลังแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะอะไรนะหรือว่ารู้สึกงงงวยกับสิ่งที่เกิดขึ้นโซเดฮิกิโคโซก็จะรู้สึกสนุกเขาต้องการแค่นั้นไม่ทำร้ายใครทั้งสิ้น และถ้าหากว่าคุณรำคาญโซเดฮิกิโคโซก็ให้แนะนำแค่ว่าคุณไม่ต้องสนใจปล่อยเขาดึงไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็เบื่อแล้วเขาก็จะไปเอง และนอกจากนี้แล้วคนญี่ปุ่นยังเล่ากันอีกว่าในสมัยก่อนเนี่ยปีศาจตนนี้มักจะชอบปรากฏตัวแถวๆไซตามะ และชื่อโซเดฮิกิโคโซเนี่ยก็ไม่ใช่ชื่อแรกของเขาเลย ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าชื่อแรกของเขาชื่อว่าอะไร แต่ชื่อโซเดฮิกิโคโซเนี่ยเป็นชื่อที่ถูกเรียกโดยคนที่อยู่ในเขตคาวาโกเอะนั่นเอง สรุปแล้วก็คือโซเดฮิกิโคโซหรือว่าเด็กชายดึงแขนเสื้อเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในโยไคที่ไม่ทำร้ายมนุษย์เลย เพียงแค่ขี้แกล้งเท่านั้นเอง คล้ายๆกับพวกเบโตเบโตซังอะไรแนวๆนี้ ผีญี่ปุ่นที่ไม่ทำร้ายคนแต่ชอบแกล้งยังมีอีกเยอะแยะเลยนะครับ ไว้จะมาเล่าให้ฟังคราวหลังแล้วกัน ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดซับกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนอนหลับฝันดีครับ